สาวเกรซกาญจน์เกล้านะคะ นอกจากจะมาเป็นกรรมการตัดสินการประกวดแล้ว ยังถือโอกาสเผยว่า ตื่นเต้นที่ผลงานหนังเรื่องแรกตีสามจะได้เข้าฉายในเดือนหน้า
เขาตั้งใจปลูกไว้เป็นเรือนหอของเขา
และมีกระแสตอบรับดีมากจนคาดไม่ถึงค่ะเพราะเพียงแค่ปล่อยตัวอย่างออกมาก็เรียกเสียงฮือฮาได้จากฉากสุดสยิวค่ะ
แต่มาเกิดอุบั
ใช่ก็มีคนถามค่ะมีคนถามมาเยอะว่าเอ้ยมันจะดูแรงไปไหมแต่ว่าด้วยเนื้อเรื่องและเรื่องราวเนี่ยมันไม่มีอะไรแต่ว่าตัด trailer ออกมาก็อาจจะดูแบบมีเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีวิววิวบ้างแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรค่ะด้วยเนื้อเรื่องเออ
ดูค่อนข้างแรงเราตกใจปะ
ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเกรซเป็นคนรับงานมี limit ถ้าใครรู้จะรู้ว่าเกรซจะไม่ค่อยรับงานเซ็กซี่อะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่อันนี้ด้วยความที่มันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเป็นจริงจังและหนังต้องใช้อาศัยความสมจริงเพราะฉะนั้นในบางฉากเนี่ยเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับ limit ที่พอเพียงเงี้ยค่ะไม่น่าเกลียดจนเกินไป
พี่ก้องเห็นตัวอย่างหรือยังคะที่เขาบอก
อืม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเขาก็ไม่ว่าอะไรค่ะพี่ก้องบอกน่าดู
ตามไปดูความขาวเนียนเอ้ยความสยองของหนังเรื่องแรกในชีวิตของสาวเกรซกันได้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ